สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม SCUM นะครับ วันนี้เป็นกิจกรรมนะครับ Rally นะครับ Rally Enduro ตอนนี้เซิร์ฟเราเปลี่ยนเป็นแนวเป็นแนว พี วี อี แล้วนะครับ อันนี้คือผู้แข่งขันก็มากันเกือบพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวอธิบายกฎกติกากันสักครู่อีกหนึ่งรอบนะครับ ต่อไปนี้ผมจะอธิบายในเรื่องของกิจกรรมนะครับ กิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรม อ่าแรลลี่นะครับแรลลี่มอเตอร์ไซค์ จะออกสตาร์ทจากตรงนี้เลยนะครับ ออกสตาร์ทจาก เอ่อเดี๋ยว สะพาน A สะพาน แซด ศูนย์ นะครับ ฝั่ง สะพาน แซด ศูนย์ แซด ศูนย์ หรือ เอ ศูนย์ เอ ศูนย์ สิ อ่าโอเคสะพาน เอ ศูนย์ นะครับ ออกสตาร์ท จากสะพาน เอ ศูนย์ นะครับ อ่าเดี๋ยวดู ของที่ผมจะเตรียมไว้ให้นะ นี่จะเป็น อ่า ไม่เปิดด้วยอ่ามีเป็นพวกปืนคราฟนะครับ แล้วก็ มีดาบครับอาวุธประชิดเอาไว้ป้องกันตัวนะครับจากซอมบี้ ก็จะเริ่มจากการวิ่งครับ เปิดกิจกรรมเริ่มปุ๊บประตูเปิดครับวิ่ง วิ่งไปเรื่อยๆนะครับวิ่งไปถึงสะพานอีกฝั่งหนึ่งนะ วิ่งไปถึงสะพานอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะมี รถมอไซค์นะครับ เตรียมไว้ให้ทุกท่านนะครับ อพอมาถึงจุดนี้อ่าจุดนี้จะมี ของที่ ผมเตรียมไว้ให้นะครับก็คือน้ำมันกับที่ซ่อมรถนะครับ น้ำมันกับที่ซ่อมรถ อ่าเดี๋ยว คือน้ำมันรถเนี่ย ผมจะให้ไม่เต็มถังนะครับ มันเปิดดูไม่ได้นะมันเป็นโดรน แล้วก็ชุดซ่อม แล้วก็กล่องนี้เป็นกระเป๋านะครับหนึ่งใบก็คือให้มาตัวเปล่า โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆนะครับเส้นทาง เส้นทางจะตามนี้เลยนะครับวิ่งตามถนนเส้นเหลืองไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งตามถนนเส้นเหลืองไปเรื่อยๆนะครับจนถึง อ่าอันนี้อ่ะเดี๋ยวดูอันนี้นิดนึง ผมจะทำเป็น ประตูนะครับ เป็นประตูโรงเก็บเครื่องบิน ไว้กั้นเพื่อที่จะให้ผู้เล่นนะครับไม่ไปผิดทางนะครับคือการเป็นการบังคับเลี้ยวนั่นเอง อ่าผู้เล่นจะวิ่งอ่าขับมาเรื่อยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยว โดนมันเร็วเลยโดนซิ่งโดนซิ่ง อ่าพอมาถึงตรงนี้นะครับตรงนี้ผมจะไม่ให้ข้ามสะพานนะครับ ตรงนี้จะกั้นไว้ก็คือว่าจะให้ลงสองข้าง สองข้างฝั่งถนนครับแล้วขับลอดใต้สะพานไปนะครับ ขับลอดใต้สะพานไปจนถึงฝั่งนู้นเลย อ่าสำหรับเส้นทางนะครับเดี๋ยวผมให้ดู เส้นทางจะออกสตาร์ทจาก สะพานนะครับ เอ ศูนย์ นะครับวิ่งไปเรื่อยๆนะครับตามเส้นเหลือง ตามที่เมาส์ชี้เลยนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆข้ามสะพานไปครับไปถึง อ่า สี่แยกโรงเหล็กเอ้ยโรงอิฐนะครับเลี้ยวซ้ายวิ่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เข้ามาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา นี่เลยครับตามนี้เลย จุดเส้นชัยอ่าจุดเส้นชัยจุดเส้นชัยจะอ้อมมา ถึงตรงนี้นะครับจุดเส้นชัยของเรา เส้นชัยเราจะอยู่ตรง สะพานนะครับก่อน จะมันจะวนมาจบตรงนี้พอดีอ่ะ ก็คือขับมอไซค์เหินตรงนี้ไปปุ๊บชนะทันทีนะครับ สุพัฒน์บอกเข้ามาเลย
มามาพร้อมประจำตำแหน่งใช่ไหม
มาประจำตำแหน่งเลยหยิบของในตู้แล้วก็มาพร้อมประจำตำแหน่งเลยหยิบได้คนละอัน
วันนี้ผมขอที่หนึ่งนะจ๊ะ
ทุกคนหยิบของได้เลยประจำตำแหน่งเลยครับผมกล่อง
กี่โมง
หยิบอาวุธไปคนละชิ้นนะครับใครที่เอาไปเอามาคืนหรือยัง
ใส่อาวุธเอ่ย อาวุธคนละที่
ของอะไรอะไม่รู้เรื่องเลยนี่
ใส่ในตู้ไปตู้ไปแล้วแล้ว
คนละอันนะคนละอันนะ
ประจำตำแหน่งเลย คนละอันนะครับผม
คนละอันคืออะไรครับผม
อาวุธคนละอันคนละชิ้น
เหลือใครอ่ะ
รีบรีบหน่อย
รีบหน่อยครับรีบหน่อย
เออผมจะได้กินนมนอน
ผมอยากไปโรงเรียนแล้ว
จะกินนมนอนแล้ว
เวฟาสแล้วเหลือใครอ่ะ
ผมอยากไปเรียนแล้วครับ
ตัว ทางผมมันเขาไม่เล่นอ่ะไอคนที่อยู่ในรถอ่ะเขาไม่เล่น
โอเค อ่าเตรียมพร้อมนะครับ
วอร์มแล้ววอร์มแล้ว
วอร์มแล้ววอร์มแล้วโอเค
Go go go
ไปแล้วโว้ย เอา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 ใครมาที่หลังอ่ะ บิ๊กแอดโดนซอมบี้ลุมเซิร์งอยู่ โดนซอมบี้ลุมเซิร์งอยู่อีเอาโต้เอาโต้วิ่งวิ่งนำหน้าเพื่อนไปแล้ว เจ็ดเค โอ้ยมาเป็นขบวน วัดขี่รถตามหลังมา กระเป๋าได้คนละใบนะครับกระเป๋าได้คนละใบ
รู้สึกข่าว
เฮีย ไปไปแล้วเอาใครเอามาเอา กระเป๋าคนละใบนะครับ โอ้ยโอ้ยออกตัวแล้วออกตัวแล้วออกตัวแล้ว ไวเปอร์ไวเปอร์นำไวเปอร์นำ โอ้ยตามไปแอดมินเดลต้าเอเค อุ้ยมาแล้ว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  โอ้ยไวเปอร์ อ่าไวเปอร์ ไวเปอร์เลยโค้ง โอ้ มาแล้วอ่า
ข้างหน้าเดินมากเลยดูสิ
เออ เบลฟัส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอดมินเดลต้านำเว้ย
ว่า
เอาเอาเอาโต้เอาโต้
ชะลอรถแล้วนะ
ไปแล้วออโต้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่แหละมาถึงสะพานนี่แหละเดี๋ยวดูตรงสะพานนี่แหละมาแล้ว เอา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 เบลฟัส ไปแล้วเอาบิ๊กแอดถูกน้ำ โอ้ยเอาโต้สุดยอดว่ะ เอ๊ะไปแล้ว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  มาดูจุดกระโดดจุดนี้ เป็นไง <laughs> โอ้ย มาแล้วมาแล้วเอาโต้มาเอาโต้เอาโต้ว่าไง โอ้ยไปแล้ว มีสักสองร้อยไหมโอ้โห ดับเบิลยู แซด โอ้โห เบลฟัสเบลฟัส เบลฟัสเอา
จะมีมันจะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาบิ๊กแอดบิ๊กแอด โอ้โห ไปแล้ว เฮ้ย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 โปทำไมมัน ไม่ได้ไม่ได้ไอโปเนี่ย
มีคนขึ้นหลังคารถผม
เดี๋ยวผมไปรอดูที่สะพานดีกว่าเริ่มมากันแล้วเอาโต้น่าจะได้ที่หนึ่งอ่ะ เปิดอีเวนต์เล่นกับเพื่อนได้ไหม ใครวะตอบมันทีที่ได้เอา
มีเล็กเล่นเอง
เอามาแล้วเอาโต้กับมีสักสองร้อยไหม แล้วเดี๋ยวดูนี้แหละแม่งมันจะมาตายกันตรงนี้แหละ แล้วมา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 แล้ว ว่าไงว่าไงเอาโต้ว่าไง ไปแล้ว เฮ้ยเอียเอาโต้ถึงไหมถึงไหม เอีย โอ้ เอาโต้ดับอนาถ ดับเบิลยู แซด ดับเบิลยู แซด ก็ไม่ถึง
ใหญ่มามันใหญ่มาไอ้กระโดด
เฮ้ยบอกมาดิไอ้มีสักสองร้อยไหมน่ะไม่ได้นะปรับแพ้นะเนี่ย เอา ดับเบิลยู แซด ได้ ดับเบิลยู แซด โดดได้ ป๊อป
สบาย
ดับเบิลยู แซด โดดได้คนเดียวใช่ไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวฟัดพิมพ์พิมพ์บอกหน่อยทีมไวเปอร์เนี่ยฟาวนะ ไวเปอร์ข้ามสะพานไม่โดดแรม เฮ้ย ไอ ดับเบิลยู แซด ไปผิดทางเปล่าวะ เอาไปผิดทางเอา ดับเบิลยู แซด ไปผิดทาง เอาเป็นไรน้ำมันหมดเย็ดเค โตมีรอบสองไหม <laughs> เอาแล้วปลาทู ไอปลาทูปลาทูนี่โดดโดดแล้วไหมได้ดูไหม
นะ
รู้สึกว่าจะมีเนี่ยเอ่อไอ้ตี้ที่มีรูปปืน เอ เค สีเขียวเนี่ย
ไปไปไปขึ้นรถ
ที่ว่าไม่ได้กระโดด
มันจะไม่จบ
อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ไม่ เส้นชัยอยู่ทางนี้ เฮ้ย
ไปไปไปขึ้นขึ้นขึ้นรถ
เฮ้ย ดับเบิลยู แซด มันไปไหนวะเนี่ย
ดูผมสิผมไม่เป็นขบวนรับคนเข้ารถเต็มเลย
อ่ะ มีปลาทู ปลาทู ปลาทูกับตี้ ตี้ ตี้โป ตี้โปที่หนึ่ง ตี้โปที่หนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวให้ ดับเบิลยู แซด ที่สอง เหลือที่สาม ดับเบิลยู แซด ดับเบิลยู แซด หลงทาง โปที่หนึ่ง ปะทู
ไม่
ปะทู เมื่อกี้ปะทูได้ ข้ามสะพานตรงที่มีแรมกระโดดมาไหม
ใช่รถหนูพังพอดีอ่ะ
ข้ามสะพาน ข้ามสะพานหรือไม่ได้ข้าม
อะไรนะคะ
ข้ามสะพานหรือไม่ได้ข้ามครับ ตรงที่ว่ามีแรมกระโดดตรงที่ผมทำประตูปิดสะพานไว้อะ
อ๋ออ๋อหนูหนูข้ามหนูข้าม ตรงที่ มันต้องข้ามจากแม่น้ำอ่ะ
ใช่ มันต้องกระโดดผ่านแรมนะ
อ๋ออ๋อหนูกระโดดค่ะ
ตกลงกระโดดหรือว่าข้ามสะพาน
กระโดดกระโดดกระโดด
โอเค ปะทู ปะทูนี่เป็นที่หนึ่งนะ W T W Z ที่สอง เหลือเหลือที่สามนะครับ เพราะว่า อ่า ตี้ไวเปอร์ Big Ass Foul นะครับ ขับรถข้ามสะพานมาไม่กระโดดแรมที่แม่น้ำนะครับ
ไม่ไม่ไม่อยู่นู่นเลย
โอเคค่ะ
เดี๋ยวรถมอไซค์ผมอนุญาตให้เอากลับบ้านได้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขาดที่สามอ่ะ เฟียวฟาสขาดที่สามอ่ะ ที่สามไม่มีนะถ้างั้น เดี๋ยวแจ้งก่อน
ครับชุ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 บ
ที ดับเบิลยู แซด แล้วยังมีคนขับมอเตอร์ไซค์อยู่ไหม
แอดมิน ใช่แอดมินบอกแอดมินคนไหน ฮัลโหล
หัวฟ้าครับ
เอ่อพอดีน้องผมอ่ะมันมาถึงแล้วแต่ว่ามันเป็นสะพานยาวนู่นเลยอ่ะ
ก็ก็ไม่ถึงไงครับถึงไงครับ
ใช่ครับเขาเขาโดดแล้วแล้วเขาก็ เขาเขาบอกว่าเขาเป็นสะพานยาวแล้วสะพานที่เริ่มต้นนั่นน่ะมันกลับมาแล้วน่ะ มีสองร้อยไหมน่ะ
ทีมทีมทีมนี้ฟาวเลยครับ ทีม Big Ass เนี่ย
มีคนไม่มีคนไม่โดดเหินนะผมเห็นด้วย
มีคนไม่เหินน่ะ
บิ๊กแอดกับทีม ทีมไวเปอร์ใช่ไหม
ใช่ Big Ass กับ
ไวเปอร์กับ
เหมือนทุกจุดครับเหมือนทุกจุดครับ
Viper ไม่ไม่ใช่ ตรงไอเนี่ย ตรงแม่น้ำอ่ะ ไม่ข้ามไม่กระโดดข้ามแม่น้ำอ่ะ
ไม่ไหวเลยอะไร มาก ที่ไหนที่รถมันนอนไหมผมให้คันแดงเลย
มี มีปลาทูเนี่ย แล้วใครมาอีกวะเนี่ย
ไม่มีรถไหม ตู้รถน้อยใช่ไหมผมไปให้เขาเลย
โอ้โห ฮะ
รถแดงอะ
รถแดง รถแดงของใคร
แดงอะตีไหนไม่มีรถ
รถแดงตี้ไอ้นี่นี่ตี้ตี้ตี้บ๊อบนี่
เสกไงกับรับคนมาไง ไปที่มันอยู่เส้นชัยนะที่ผมจอดอยู่ตรงเนี้ยที่อยู่กับคนเนี่ย
เออ รถใครอ่ะ
ผม ผม
เออให้เขาไปเลย
เสกมาไงตอนไปรับคนที่จะตกน้ำไง
เออ บอกบอก
ให้ใครจะให้ใคร
บอก ก็เอาให้เขาไปเลย
ได้ ตีใครรถน้อยปะครับ ให้รถแดงใครสนใจ
เดี๋ยวที่หนึ่งที่หนึ่งเดี๋ยวค่อยนัดผมมานะ จะไปลงบังเกอร์ที่ไหนวันไหน เดี๋ยวเดี๋ยวที่สองเนี่ย เดี๋ยวไปเอาของรางวัลกับ เบลฟาสนะ แอดมินเบลฟาสนะครับ ได้ยินไหมเนี่ย
ไม่ตอบกันนะผมเลยเข้าใจว่าเขาได้ยินไหม
เดี๋ยวใครที่ได้ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวนัดผมอีกทีนะว่าจะไปลงบังเกอร์ไหน แล้วเดี๋ยวที่สองเนี่ยไปรับของรางวัลกับแอดมินเบลฟาสนะครับ ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่า
ได้ยินครับได้ยินครับ เอ้ยเดี๋ยวเไอไอไอเมนารักไอบาโบยเดี๋ยวไปรับรางวัลที่สองแทนด้วย
คืนห้าเสร็จใช่ไหมรางวัลที่สอง
ใช่ปืนห้าเซต
เนี่ยรับของไปรับ
ที่หนึ่งติดต่อที่แอดมินคนไหนครับ
ต่อเดลต้าเลย เดลต้าเดี๋ยวพาเข้าไปลงบังเกอร์ด้วยนะเดลต้า อยู่เปล่า เนี่ยครับ ติดต่อที่คนใส่สูทเลยครับ ใส่สูทมีขวานเนี่ยรางวัลที่หนึ่ง
บอกด้วยถ้าใครอยากได้รถมหาเบลฟาสคนที่รถน้อยๆอ่ะ
รางวัลที่สองไปหาบิลฟาสนะครับ รางวัลที่หนึ่งหาแอดมินเดลต้าเลย โอเคครับ จบแล้วครับแยกย้ายกันกลับบ้านครับ
เฮ้ยใคร